สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ วันนี้นะคะ Ivy ก็จะมาทำการ Random นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะว่า ถ้ามันยากนักนะคะ ความรักเนี้ยมันเหนื่อย มันเหนื่อยมันหนักนะคะ เราควรไปต่อ หรือพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ Random ความรักความสัมพันธ์ของคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะว่าเฮ้ย จะไปต่อดีหรือว่าจะพอซ้ำหนีจะไปต่อหรือพอซ้ำหนีนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ในเวลานี้นะคะ ว่าเป็นเช่นไรนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ คุณก็แบบกำลังเฝ้ารอคอยแล้วก็ส่องเขาอยู่นะคะ ส่องคนคนนั้นอยู่นะคะว่า เฮ้ยเธอ ความรักของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงฉันควรปล่อยมือกับเธอดีไหม หรือว่าเราจะไปต่อด้วยกันดีนะ รู้สึกว่ามันจะเหนื่อย มันจะหนักมากๆเลยนะคะ อืม ตัวคุณเองบอกว่า ฉันอยากจะผลักเธอนะคะ ออกจากชีวิตฉันไปแล้ว เพราะว่าฉันรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ฉันอยากอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ เงียบๆ คนเดียวอ่ะ อืมแต่บางครั้งอ่ะตัวคุณเองนะคะ ก็อยากจะส่องมองคนคนนั้นอยู่นะคะ แบบอยากส่องมองอยู่อะไรอย่างเงี้ยไพ่บอกว่าให้คุณอ่ะจับมือกันไว้ให้แน่นละกัน อยากมีความอันนี้เนาะ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือนะจ๊ะ จับมือกันไว้ให้แน่นๆเนาะ อย่าเพิ่งไปปล่อยมือกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยอะไรก็ให้อภัยกันเนอะ เพราะว่าวิมองว่าความรักอะถ้าถ้าเราไม่ได้คิดที่จะรักอะอยู่ดีๆอะจักรวาลส่งคนมาให้เราเฉยเลยอะแบบเออเราอยู่ของเราแบบโสดๆสวยๆนะคะ หล่อๆอะไรเงี้ย แต่อยู่วันหนึ่งอะมีจักรวาลมอบคนคนหนึ่งมาให้เรา ถ้าเรารักกันเราเคยไปเจอกันแล้วเนอะเออ แบบพอเจอกันแล้วก็รักกันปิ๊งปังอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยพอมันมีอะไรเข้ามาสะกิดต่อมในใจนิดนึงอะมันจะต้องแบบมันเหมือนกับเป็นเครื่องพิสูจน์นะคุณ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเฮ้ยเราจะรักเขาต่อไปดีหรือ เพราะว่าความรักครั้งนี้มันเหนื่อยเนาะ เราจะรักกันต่อไปดีหรือว่าเราจะพอแค่นี้ดีอะไรอย่างเงี้ย ความรักก็เป็นสิ่งสวยงามเสมอแบบที่ไอวี่เคยพูด แต่ทีนี้ว่า แต่รักษาไว้อะมันยาก ถูกไหม รักษาไว้ยาก แต่คุณก็ต้องรักษานะ ถ้าเกิดคุณไม่ไหวแล้ว คุณก็ไป คุณก็ออกไปเลยนะคะ แต่ว่าไอวี่เปิดไพ่ให้คุณนะคะ เป็นไพ่ชุดนี้ เขาบอกว่าคุณน่ะเหนื่อยหนักกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนอะ แต่ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะเข้มแข็งเอาไว้นะ เออ จับมือกันเอาไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ของคุณที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้เนอะว่าจะไปต่อหรือพอซัมนี่นะคะ พอซัมนี่สายสันว่าพอแค่นี้อ่าพอแค่นี้ จะไปต่อหรือพอซัมนี่ถ้าไปต่อแล้วจะดีไหมอะไรอย่างนี้ คุณมีคนของคุณอยู่แล้วหรือเปล่าคะ คนที่มาดูไพ่ชุดนี้ เหมือนตัวคุณเองอ่ะมีคู่อยู่แล้วที่เหมาะสมกับคุณนะคะ มี มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคู่ของคุณนะคะ ที่แบบ เอ่อ มีความมั่นคงร่ำรวยนะคะ การงานการเงินดีทุกอย่างเลยนะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ คู่ของคุณนะคะ จะเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ จะเป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะคะ ดูแบบมากกว่ากันประมาณสิบปี ห้าถึงสิบ ปีนะคะ แต่ถ้าเกิดคู่เป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงก็จะหน้าอ่อนกว่าคุณนะคะ หรือว่า อายุน้อยกว่าคุณประมาณ สิบ ปีอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ นั่งเฝ้ารอคอยอยู่นะคะ ว่าเอ้ยจะเป็นยังไงเนาะ แต่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพอ เหมือนเสียใจอยู่อ่ะ เอ้ยจะพอแค่นี้หรอ หรือว่าจะไปต่อดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่บอกว่า คุณควรที่จะไปต่อนะคะ ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าเขาก็รักคุณนะคะเนี่ย ไพ่มาแบบนี้ คือเขาก็รักคุณดี ไม่ได้มีอะไรนะคะ ไม่ได้มีอะไร แต่ตอนนี้คือเขายังทำงานอยู่นะคะ ทำงานหนักมากๆเลยนะคะ แต่ตัวคุณเองแบบว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากรอแล้วอะ ไพ่กลับหัวนะ ฉันไม่อยากรอแล้วอะ ฉันอยากจะอยู่เฉยๆแล้ว เอ้ย จบๆกันไปเถอะ อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าตัวคุณเองคิดว่า ฉันน่าจะต้องออกไปจากชีวิตคุณแล้วแหละ ออกไปเพื่อไปสร้างฐานะใหม่ ไปหาเงินใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งไป ยังไม่ให้ไปตอนนี้ นะคะ เพราะว่า ไปตอนนี้มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะ ไพ่ก็กลับหัวอีกนะคะ ตัวนี้ก็ เอ่อ เป็น The Moon นะคะ The Moon ก็ มันยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็แบบ เออ เครียดเครียดนะคะ ปวดหัว ตอนเนี้ยตัวคุณเองอะปวดหัวมากๆ เกี่ยวกับความ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ เออ ไม่อยากรอแล้วฉันจะอยากออกให้ได้นะคะ อยากออกให้ได้เลยนะคะ แบบ ออกไปดีกว่า เบื่อ อยากจะออกไปหาสิ่งต่างๆที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย อยากจะออกไป ไปหาคนใหม่ ไปหาคนรักใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ใช่ คุณลุงคนนี้นะคะ ถ้าคุณไปอ่ะ ถ้าคุณออกไปอ่ะ ผู้ชายคนเนี้ยที่คุณนึกถึงอยู่อ่ะ คุณลุงคนเนี้ย หรือว่าผู้หญิงคนเนี้ย เขาจะแบบ เขาก็จะเครียดนะคะ เขาจะเครียดกับความสัมพันธ์นะคะ เขาจะแบบ เออ รู้สึกแบบ ปวดหัวเลย แบบ โอ้ย ไปทำไมอะเธอ ฉันน่ะรัก ฉันรักเธออยู่ เธอจะ เธอจะเครียดทำไม เราก็แค่เรามีอะไรที่แบบว่า ตกลงกันไม่ได้นิดเดียว เธอจะออกจากความสัมพันธ์นี้เลยเหรอ มันจะทำให้เขาเหนื่อยนะคะ เหนื่อยนะคะ ถ้าเกิดคุณน่ะตัดความสัมพันธ์เขาอะ เขาจะนั่งเครียดมากๆเลย แล้วแบบว่ารู้ รู้สึกว่า เออ วิตกกังวลกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เหมือนกับ เป็นดาบที่ทิ่มแทงหัวใจเขาอะ อืม อย่าเลยคุณ อย่าเลย อย่าออกจากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย คือ รักกันแล้ว ทั้งสองคนรักกันน่ะ ทั้งสองคนรักกันมากๆ แต่มีอะไรที่แบบ ผิดใจกันนิดเดียวอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณทั้งสองคนน่ะ แบบ เอ่อ ไม่คุยกันน่ะ ไม่คุยกัน เหมือน เหมือนงอนกันแบบ เหมือนอยากจะแยกทางอ่ะ แต่กำลังมองว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ เป็นคนที่อยากจะแยกทางกับฝ่ายตรงข้ามมากกว่าเนาะ อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่าปวดหัวด้วยนะคะ ตอนนี้มีพลังงานถึงว่า เขาเครียด คนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ ตอนนี้เขาเครียดมากๆ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คือแบบไม่อยากจะนึกเลย ปวดหัวข้างซ้ายตอนนี้นะคะ แบบ อาจจะเป็นไมเกรนด้วยหรือเปล่า บางครั้งคุณและเขาไม่ได้คุยกัน เพราะว่า ตัวเขาเองอาจจะไม่สบายหรือเปล่า เขาก็เลยไม่ได้ติดต่อมา หรือไม่เขาก็อาจจะทำงานยุ่งอยู่ มีพลังงานเหมือนกับเขาเนี่ย กำลังทำงาน บางคนก็แบบ ออกไปหางาน บางคนอาจจะตกงาน บางคนอาจจะแบบ เครียด เครียดทั้งเรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ เพราะว่าเรื่องเงินนะคะ เงินของเขากับหัวนี่เงินแบบเงินก็ไม่มีอ่ะ งานก็ไม่มี เงินก็ไม่มี อาจจะต้องไปหางานทำก่อน ก็เลยแบบอยากจะเก็บตัวเงียบๆคนเดียวก่อนนะคะ คนที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาอยากจะเก็บตัวเงียบๆคนเดียวก่อนแบบ เอ้ย ฉันอยากอยู่คนเดียวอ่ะ กลางคืนก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ นั่งสมาธิไปก่อน นอนไม่หลับ ปวดหัว เครียด ปวดหัวตึ๊บ อะไร โอเค ก็มีการแอบส่อง แอบคอย แอบรอคอยกันอยู่นะคะ ในตอนนี้นะคะ เออ เมื่อกี้ไอวี่คงยังไม่ได้บอกว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะ ก็จะเป็นเลขเก้านะคะ แล้วก็เลขสิบนะคะ เลขสามสิบห้านะคะ เลขยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ยี่สิบสามนะคะ ก็เลขเหล่านี้นะคะ จะเป็นเลขทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ บัตรประชาชนนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ อาจจะเป็นเลขที่คุณชอบในใจก็ได้นะคะ หรือ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือวันที่คบกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณและตัวเขาเนอะ โอเค ถ้าพลังงานเราตรงกันนะคะ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะ ของไอวี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ไอวี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง หนึ่งพัน Subscribe นะคะ เพิ่งจะ ห้าร้อย กว่าๆนะคะ ขอความกรุณานะคะ อ้อนเลยนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ คนโสด เอ้ย ไม่ใช่คนโสดสิ คนที่มีคู่แล้ว อยากจะหนี <laughs> จ้ะ